สวัสดีครับนี่ก็
อยู่กับ DriveMo Channel นะ
channel ครับผมอันนี้จะเป็นการเปิดซี
ครับ
พี ศูนย์สี่
ของเพิ่งมาถึงเมื่อวาน
ใช่ครับของเพิ่งถึงแล้วแก๊งเกียร์สีทั้งหลายก็มีสี่กล่องครับมาดูหน่อยว่าข้างในเราจะได้ดีอาร์หรือเปล่าเอาแกะของพูดก่อนแล้วกันเอาไว้เนี่ย
น่าจะ
แล้วก็ใครที่สนใจถ้าจะ พี ศูนย์ห้า นะครับ หรือว่า บี ที ศูนย์สี่ ก็ผมมีลิงก์เพจจากร้านพี่คนหนึ่งแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ไปอุดหนุนได้ครับผม ลิงก์อยู่ใต้ลิงก์ description เดี๋ยวเรารอแกะศูนย์สี่ ศูนย์สี่นี่ก็จะเป็นพวกแก๊งนี้ทั้งหลายเนาะใช่แก๊งสีเขียวเอ้ยไม่ได้แก๊งสีเขียวแก๊งเกียร์สีทั้งหลายก็คือแบบ
เกรดสี่ แต่กูลืมไปเลยนะเนี่ยว่ามันแกะตรงไหน
จริงทุกคนครับผมงั้นผมผมแกะคนนี้ไว้ก่อนแล้วกัน
อันนี้ก็จะเป็นโอ้ เอส พี Trigger นะ ใช่เป็น Trigger มีอะไรบ้างเนี่ย เป็นฟอนต์ของสีแดง อย่าบอกนะของสีแดงหมดเลยอ่ะ
ไม่มั้งอ๋อนี่
อ่า มีฟอนต์ trigger สีเหลือง พูดเป็นฟอนต์หมดเลย สีเหลืองน้ำเงินแดงเขียว เทา โอ้ อันนี้ลายๆของ อ่า
สายใหม่เนาะ
สายใหม่
ผมยืมมันแม่งเลย
ใช่เป็นลายลายฟอยล์หมดเลย
เห็นเขาบอกว่าบางทีแบบ ซี พี ไอ้ เอส พี อ่ะมันจะอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งทั้งทั้งฝั่งเลยนะอ่ากูสับเลย
ใช่
ก็มีมานั้นนะอันนั้นก็จะมีทุกกล่องนะที่ของมา
มีทุกกล่องใช่
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ คนละสิบใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดไป
สับแม่งเลย
สับครับสับทำไมไม่รู้แต่อย่าสับ
<laughs> ใบแรก สีแดง แล้วก็
เดี๋ยวมึงเก็บอันนี้ให้กูหน่อยนะ
ออเดอร์น้ำเงินนะฮะ
เผื่อเผื่อได้ใช้
ออเดอร์น้ำเงิน สีเทา
อันนี้ซิมครับ อันนี้จะเป็นดอดอเทคเนาะ
ไม่
trigger ใหม่
โอ้
ที่มา
โอ้
โอ
เอส้พี สีเขียว
ฟ้าขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยยังดีเลยที่เป็นซอก้าแต่จะได้จัดเล่นสีเขียวไว้นี่เนาะ
ครับผม
อันนี้สีเทาออกยังอ๋อนี่ไง
อย่าง เอ้ยออกแล้วออกแล้ว
อ๋อเอพีไว้นี่ครับด้านล่างเนาะ
เอสพีอยู่
อันนี้เป็นสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองไว้นี่แล้วกัน
ใช่ สีเหลือง
อันนี้ก็สีเหลืองนะ
มีสีเทา
โอ้ แต่ว่ามันเป็นปีกมึงได้ใบที่สองแล้วอ่ะไอ้ปืนเราไม่ได้ปีก
โอ้ปีก เป็นปืนโอ้ สีแดง สีแดงอยู่นี่
คุณต้องลองใส่ไปเล่นเผื่อแล้วล่ะ
เอสพีสีแดง
อันนั้นมันก็ออกละจะได้มันเป็นปืนอ่ะสีแดง
มองไม่เห็น
เพื่อนผมมองไม่เห็นวางไว้นั่นแหละซิงมันอยู่ไหนซิงมันอยู่นี่ใบสุดท้ายโอ้ผมไม่ออก เอส พี ว่ะต่อมันใบนี้ใบที่โดนแบนอนาคตมันโดนแบนนั่นไหนนะมันไม่ได้โดนเชิงโดนแบนน่าจะโดน restrict มั้งผมจำไม่ได้เออ
โดนลิสติกเฉยๆ แต่ว่าลิสติกเฉพาะเด็กไง
ใช่ใช่ restrict แต่ว่าเด็ก
อันนี้สีเหลือง เหลืองอยู่ไหน เหลืองอยู่นี่ สีเขียว
เคียวเหมือนกัน
สีเทา โอ้ เอส พี สีเทา โอ้
โอ้อุกกาบาต
อุกกาบาต
คุณนี่ส่งให้ผมมันเนี่ย
ของผมไปไหนหมดวะ
นั่นแหละยังไม่มากล่องแรกกล่องแรกสีเทาสีเทาไว้ไหนสีเทาสีเทานี่
ได้มาใบเดียว สีเทาอยู่นี่
สีแดงโอ้บักนี่มันไม่มาอีกแล้ว
เออ
เอส พี นี่คือสีแดงมาเตีย
สีแดง สีเหลือง น้ำเงิน
เหลืองน้ำเงินอยู่ไหน
โอ้อันนี้ เอส พี ไม่ออก เอส พี ไม่ออก
บูทแล้วก็ น้ำเงินแล้วสุดท้ายเป็นอ้าวใบสุดท้ายเป็นมันด้วยวะ
<laughs>
อันนี้เป็นสีเขียว
สีเขียว
อันนี้สีเทาคุก
สีเทาออเดอร์
โอ้เอพีผมไม่ออกอีกแล้ว สีเขียวสีเหลือง
สีเหลือง โอ้ ไม่ออก จิกมูน้อยสีเหลืองอะไรเนี่ย
คุณเหลือกี่ใบ สีเขียวดอเทคนะ เหมือนกันหมดเลยเทคมัน
น้ำเงิน
เอ้ย
อันนี้น้ำเงินอยู่ไหน
ผม เอส พี ออกลายๆให้คุณ
สวย
ทำดีมาก
สวยดีครับทำดีมาก
ไว้ก่อนได้ไหม
สีเหลือง ชึบ ไม่ออก
ไม่ออกนั่นหรอ
สีเขียว แล้วก็อันนี้ก็สีเขียวซอก้ามาคู่อันนี้เลย
อันนี้ของโอเวอร์เดสนะ เออ ถึงมัน อันนี้หอกคนเดียวแล้วอะแล้วก็โอ้
สีแดง
แต่มันยังไม่ใช่พีเลย
อันนี้มันสีเทาเว้ย
เออไว้ผิด <laughs> หลอน
แดง สีเทา
อันนี้กบาทใหม่นะ
สีเหลือง โอ้ เสียดาย ไม่ออก เอส พี
เออว่ะถ้า
มาแล้ว บาริออนตัวแรก
ถ้าออกมานี่สวยมากเลยนะแต่ขอออกเป็นคุกนะ อันนี้สีเขียวครับอันนี้สามของเสริมกีดอนแล้วก็คุก แล้วก็ออฟฟิศนะ
สีเทา ปืน ปืนอีกแล้ว ปืนไหลก็บอกกันวะ
เออไอปืนส่องไอเอส
สีเหลือง
เอส พีก็ได้ปืนเอ้ย เอส ดี
เอ้ย บูทมาแล้ว แต่ไม่ใช่ เอส พี
โอ้ เป็นเรื่องทรงไป สีแดงแล้วก็อันนี้ตัวเก่งเลย ในอนาคตจะไปอยู่กับชิรานุยครับ เอ็กพาราเดียอะไรลืมชื่อมันชื่ออะไร
อะไรสักอย่างหนึ่ง จำชื่อมันไม่ได้แล้ว
เออลืมชื่อ
ดอเทค ดอเทคสีแดง
ไม่ออกกี่ใบสี่ใบงั้นไม่ของมึงก็ของกูเลยเปิดเลยใบสุดท้ายอ้าว
เออ อ้าว อยู่กับคู่เลยเนี่ยกัน
<laughs>
สีเขียว
นี่
เขียว นี่ไง
ก็คืออะไรคือของกีดอน
น้ำเงิน ของกีดอน
เออนี่ไอตัวที่มึงบอกมึงไม่เจอพีมันมาหลอกเราเนี่ย สีเทา
กล่องสุดท้าย
ใช่ของท้ายผมรอ
เขียว เฮ้ย ไม่ใช่ เขียวอยู่นี่ นี่สีแดง น้ำเงิน ไม่ออก เอส พี ใบสุดท้าย โอ้
โอ้
เอ้ย เดี๋ยวนะอ๋อ
รอไปเกรดสี่อ๋อครบแล้วครบแล้วใช่ใช่แต่เกรดสี่แล้วก็ออกมาครบแล้วเนาะ
นี่ไงมาครบแล้วนี่ไง
อ้าวอ๋ออยู่นี่ ทำไมขอให้ออก เอส พี มันไม่เอา คุณหยิบเลยสับแล้วก็ส่งให้ผมด้วย
โอ้ย
บาซีออนหรือว่าเกรดสี่มันออกมาอย่างละใบนะ ต่อกล่อง
ไม่รู้เหมือนกัน
ความเป็นไปได้มันน่าจะออกเป็นเลท
แต่ทิกเกอร์ออกน้อยมากเลยอะ
เปิดเลยผมขออนุญาตวางเนี่ยอาจจะเกะกะ แต่ผมจะวาง
ชอบความเกะกะ
เออ
ดอเทคสีเขียว ดอเทคสีน้ำเงินเนี่ยพอบน
เงิน
trigger ปั๊บเท่านั้นแหละ
มันมาเลย อันนี้ก็
น้ำเงิน อันนี้ไม่ออกเอส
ออเดอร์โซก้าโอ้ไม่ออกว่ะจะออกเป็นเกสี่
พีสีเขียว ไม่ออกเหมือนกัน
อ้าวกูลืมว่าอยู่นี่เนาะ <laughs> จะเปิดกล่องใหม่ กูรับไม่ได้ เปิดกล่องใหม่แม่งเลย นี่ออกมากี่ใบคนบอกแล้วนะ เอ พี ทอง
เอส พี ออกมาห้าแล้ว
กล่องนี้ก็ต้อง
แต่สีเหลืองน้อยใจอีกแล้วนะ
ไม่สีเหลืองไม่มาเลยสีเขียว
โอ้สีเทา trigger ใบเลขเอาวะ
สีน้ำเงินใช่ครับโอ้เกสี่
สีเทา
จริงด้วยกูว่าออกมาซองละใบแล้วแหละเอ้ยกล่องละ
สีเหลือง โอ้ย เอส พี เฮกซาออฟ
โอ้สีเหลือง ทำดีมากครับ ถึงมันไม่ได้สายหลักแต่ผมก็เล่นมันอยู่ โอ้ยตัวสั่งสแตนเนาะ
สั่ง stand หนึ่งตัว แล้วก็ retire ตัวเอง
เออเฟี้ยวดีดี จะได้ไม่ต้องไปใส่ไอเมดนั่นนะ มันปืนหลายกระบอกนะ <laughs> ออกปืน
เออจริงปืนอะไรก็บอกแล้ว
สีเขียวแล้วก็ ออกมาเป็นโอ้โหเขียวทั้งอันเลย <laughs> ไปแล้ว
หมา เอ้ยไม่ใช่เสือ
เออเสือ
เหลือง แดง โอกาดิออน เหลือง โอ้ เหลืองทั้งอันเหมือนกันปะเนี่ย
น่าเลยไปครับสีเขียวไปด้วยความเร็วสูงสีเทา แล้วก็หอแล้วก็ งาน
ไอ้ครบสี่ก็บอก
เออครบอยู่ซื้อกี่กล่องเอา ผมเปิดมาสุดท้ายแม่งเลยเออไม่ใช่
เขียว เอ้ย เขียวแล้วผมเอาไปก่อนผมเขียวอยู่นี่
เขียวอยู่นี่ เรื่อง เจ้าแดงเรียกมาทุกสีเป็นสีน้ำเงิน
น้ำเงิน เขียว โอ้
โอ้กระบาลทองคำ
โอ้อุกกาบาต
มาแล้ว ทำไมทำไมมันออกมาเป็นถุง
ออกแต่สายที่ไม่เล่น
เออออกจากสายที่เราไม่ได้รักที่แบบถ้าสายอื่นมาผมก็ทิ้งแล้วนะกระบาด แต่ว่าคงเล่นอยู่แหละนั่นหากล่อง
แดง น้ำเงิน
กระบาด
น้ำเงินอยู่นี่
ออฟฟิศโอ้เทายับ
น้ำเงิน แล้วก็น้ำเงิน วัด
โอ้ เอพี ออกมาแค่หนึ่งแล้วตอนนี้ สอง
ออกมาสอง ออกมาสอง
เหลืออีกสามใบจะอยู่ที่ใครกันเนาะ อุ้ยดอ ดอแดงดอแดง
เหลือง
น้ำเงินครับ
แดง
น้ำเงินแล้วก็แดง
เหลือง เนี่ย เอส พี สีเขียว เสือ
โอ้ แมกโนเลีย
แมกโนเลีย
ตัวที่ชุบตัวเองได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะจัดมาเล่นนะครับ จะเป็น เออนี่ตัวเดียวกันเลย
เหลือง
เออ
วางผิดที่
เออตัวทีผมลอง
แดง
เอาเลยแค่สองซองเท่านั้น
ออฟฟิศ โอ้ เอส พี ใบที่สี่
โอ้ของใคร
มาแล้วสีน้ำเงินของกีดอนอีกแล้ว
โอ้ไอกีดอนอีกแล้ว บักนี่ มันอยากอยู่ในสนาม ในช่องอีกแล้ว กระบาดครับออเดอร์แล้วก็เหลือง ใบสุดท้ายของฝั่งนี้ฝั่งนู้นเหลือสอง
เทา เทา
เทายับ
เหลือง
น้ำเงิน
โอ้
โอ้รอเทควางไว้เลยครับสวยๆงาม
ใบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้าป่ะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเออห้าหมดแล้ว
ๆเออครบแล้วของครูไม่ต้อง
หมดแล้ว
อ่ะครบ
เฮ้ย มันอาจจะออก เอส อาร์ ก็ได้นะเว้ย
เออดีอ่ะอยู่คนละทั้งนั้น ความหวังสุดท้าย
อันนี้อะไรเนี่ย สีแดง สีแดงอยู่นี่ สีเทา สีแดง สีเขียว
ไป
ฉีกยากอะถ้าฉีกจากข้างล่าง
นี่ เดี๋ยวมันก็ลงมาแล้ว
มันเขย่าไม่ลง การ์ดมันติดอยู่ข้างบนเว้ย
เอาขอลองเลย กูลองสับกันแล้ว นี่
หรือเพราะเมื่อวานคุณเปิดได้ไอ้นี่มาวะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว อะไรวะ
หรือว่าเมื่อวานคุณเปิดได้ใบนั้นมาวะ
ไม่โชว์ คุณโชว์ไปว่าปืนมันออกมากี่กระบอกอะโลกับ เอส พี ดี
<laughs>
มันออกมาเยอะ
เฮ้ยเมื่อวานมีคนเปิดได้ใบนี้มา
เออผมเปิดให้ สีแดงกูลองไปสับเลย
เขียว เหลือง เทา เขียว
เทา เขียว หอกแล้วก็เกรดสี่สีเขียว
ทิกเกอร์เทา เอ้ย ทิกเกอร์เหลือง ปืนอีกแล้ว
ขยันออกนะฮะ
เทา
แจ้งมึงใส่นะ
แดง โอ้ แดงใบสุดท้าย
สีแดง สีน้ำเงินแล้วก็เกรดสี่สีแดง
ยัง ยังไม่ออก
เอสอาร์คงไม่มาแล้วแหละ
ยังไม่ออกเอสพี น้ำเงิน เขียว ทิกเกอร์ แดง
น้ำเงินยับยับ
โอ้สีเทา
เหลืองแล้วก็โอ้
โอ
โอ้
้ ครบ
เออ ออกมาเยอะแล้วครับ ถ้ามันไม่แบบไม่มีปืนนะน่าจะดีเป็นหอก
เทา เขียว
จอเทา เขียวแล้วก็เหลือง
เทา แล้วก็เทา
เหลืองเหลืองมาใจจัด ถ้าเหลืองไม่ออกมาเป็นเกรดสี่ก็งอนจัดเลย ทำไมไม่ให้กูคู่กูอุตส่าห์เล่นขนาดนี้สีเมืองสีแดง
น้ำเงิน
โอ้เอพีสีแดงของอะไรของยูจิน
เทา
อ่ะ
เอามาทำไมเนี่ย <laughs> ไม่มีใครหยิบมาลงช่องเลยนะเนี่ยจริงๆ
เออเอาไว้
เฮ้ยในช่องเรายังไม่มีใครเล่นยูจินใช่ป่าวะ
มีไอไอแม็กเล่น
สี่เกตสี่
ไอแม็กน่าจะเล่นยูจิน
แต่ยังไม่เคยออกคลิป
ใช่
เปล่าวะ
น่าจะออกแล้วว่าออกมาคลิปเดียวอ้าวไมค์แล้ว
น้ำเงิน สีอะไรสีเขียว โอ้สองใบเลยเหรอ
มันจะบังคับให้กูไปเล่นซอกาเนี่ย
ใบที่สองละ
ผมต้องไปหาทิกเกอร์สีเขียวมาแล้วเท่านั้น
เทา น้ำเงิน เอื้อเทาไม่ออก
น้ำเงิน แดงแล้วก็เอ้ยมันออกมากี่ใบแล้วไม่ได้นับ
ออกมาสอง
ดูสิ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ออกมาสอง
หนึ่งสองสามดิ
มาสามแล้วเหรอ
เออใช่ใช่สามแล้ว
เหลือง เขียว
เหลือง เหลือง
น้ำเงิน
โอ้ออฟฟิศ
โอ้
ไอตัวที่ผมเหมือนเมื่อกี้
ไม่ได้ใช้
ไปใส่เรื่อยๆแล้วกัน เพื่อความสวยงาม
สี่แล้วเหลืออีกใบนึง
ของคุณก็ของผมแล้วไปเตอร์ยิน
เหลืองเทา
ดอแดงอีกแล้วไม่มาแล้วล่ะไม่ได้อยู่กับผม
เหลือง ออกแล้ว
คืออะไรโอ้ขอบคุณครับ
ติ๊กเกอร์เขียว
ไม่ได้เสียดู หมดแล้วเนาะเดี๋ยวได้เลย
หมดแล้วเหลือแต่
ดีอาร์
เขียว แดง เขียว เหลือง ออกมาเป็นไฟแดงไฟเขียวไฟเหลือง แดง เหลือง เหลือง
เออไม่มาแล้วเกียร์สี่
น้ำเงิน น้ำเงินอยู่ไหนวะน้ำเงินอยู่นี่
นู่น อุกกาบาตแล้วก็แดงอันนี้ของผม
ไม่มี น่าเศร้า
เออกล้องสุดท้ายแล้ว
กล่องสุดท้าย
หรือว่ามันจะเกินจริงเพราะพี่เขาส่ง ก็ไม่มีเหมือนกัน
เปิดข้างหลังแม่งเลยนี่ไงเขียว
เอพีอ่ะ
ไม่
เอาไว้ นี่ไงอ่านสีเขียว
ได้เอพีไปหนึ่งหาย
โอ้เหลืองเขียวไอ้สองนี้มันเขียวเหลืองเลยสองนี้
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินโอ้โหน้ำเงินน้ำเงินเขียว
เอ๊ะสองนี้ไม่เขียวเหลือง
โอ้โหสีเหลืองน้อยใจจริงนะเนี่ย
เลยไม่มาไปเดียวนะ เทา เหลืองแล้วก็เกรดสี่
เปิดกำลังโชว์เลยเอื้อทิกเกอร์เอ้ยไม่ใช่ไอ้ทิกตาไอ้ทิกมูนไปเรื่อยแล้ว เหลืองเหลือง น้ำเงิน
โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดซองหลังแม่งเลยทีนี้เชฟอ้าว เกรดสี่
ไม่รู้แล้ว
เขียวเหลือง
โอ้
โอ้ดอเทค
ดอเทคสีแดง
โอ้
เราต้องแยกกันแล้วนะครับไฟเอส
น่าสิ เอ้ยกี่ใบแล้วนะหนึ่งวะ
สีเหลือง หนึ่ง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 ใบแรกมาแล้ว สีเทา
ไฟอะไรใบสุดท้ายเออไม่มา
เขียว
เหลืองกีรอนเขียว
อ่ะผมวางผิด อ๋อวางถูกแล้ว
สีไม่ถูกแล้วใบสุดท้ายแม่งเลยเออเกรดสี่
น้ำเงิน
แดงเทาเทาเทาเลย
เขียว เทาโอ้มาแล้วออเดอร์ซอก้าอีกแล้ว
โอ้นี่กูว่าแล้วมันให้กูเล่นจริงๆด้วย สุดท้ายให้กูเล่นจริงๆด้วย
น้ำเงิน
กูเปิดจนขากูชาเลย เทาอยู่ไหน โอ้โห
น้ำเงิน แดง น้ำเงิน
ครั้งนี้เหลืองไม่ค่อยออกว่ะ
อย่างน้อยๆมันก็มีให้หนึ่งใบไว้ดูต่างหน้านะเว้ยไม่เหมือนสีแดงตอนนั้นนะ
เออเออ มันยังดีที่เป็นเคสออฟนะกูยังได้เล่น
เขียว เหลือง
เนี่ยนี่ไงมันมาอีกแล้ว
หลายๆต่อไปละ
ละลายแล้ว
เขียว แล้วก็เทา
โหตัวเริ่มก็มีอันนี้ใบที่สอง สาม
สาม
สองใบกูไม่มาแล้วล่ะอะไรแม่งเลยอุกกาบาต
ชึบอ่าสีเขียว
อุกกาบาตเขียว
เหลือง
อันนี้ก็ออกมาสาม
แดง เหลือง
สามแล้วเหรอกูลืมเลย
สาม
อีกสองใบก็ เอส แอล อาร์ หนึ่ง นี่ไง เอส พี ผมใช้อยู่ไอ้นี่ทำดีมาก เหลือง
เขียว แดง เทา โอ้
โอ้ของมึงอีกแล้ว
ครบห้า
ใช่ไหมละลาย
ลายลาย
ศูนย์หนึ่งสอง
ลายลายครบเลย
มันต้องไปหา เอส พี เกรดสามแล้วเหรอทั้งนั้น
นี่ไงโอ้มันก็เปิดเกือบฟูอาร์แล้ว
เออมันก็ฟอย เขียวครบแล้ววะ
ครบแล้วครบแล้ว ใช่ป่ะหนึ่งสองสาม
อีกวันนึง
สี่ห้าครบแล้ว
เออครบแล้ว หมดแล้ว เอส แอล อาร์ คงไม่มีแล้วนี่ไม่มีเอา
มาดูใบสุดท้ายฝั่งนี้ดีกว่า ตี
นี่อะไรถือลืมเลย
โอ้
โอ้เหลืองแม่ง แม่งออกใบเดียว
สีเขียวสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน
ก็เดี๋ยวเราจะ
ยี่สิบใบแต่ว่าเกลือ
ใช่ก็ถือว่าเกลือเพราะว่ามันไม่ได้
เอเดนาก็ไม่ออกสีเหลืองก็ออกน้อย
ใช่ เหลืองก็ออกน้อย แต่ก็ถือว่าดีครับเราเปิดเอามันอ่ะ
อย่างน้อยๆผมก็ได้ลายๆมาเกือบครบ
ใช่ โตเล่นกีดอนดอโอกาบาต ก็ยังดีได้สักก้านะ
โอ้สีแดงนี่เหมือนอันอันอ่ะ
เออแม่งมาเออ
สองคลิปที่มาน้อยนะ
ปกติเหลืองแม่งก็พอมีหน่อยอันนี้แม่งมาไปเดียวโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมีการ fighting ระหว่างศูนย์สี่ครับเออ
รอดูเลยว่าจะเป็นอะไร
ใช่เราดูเลยว่าจะเป็นอะไรจะมาพร้อมสีมูด้วยสีมูก็เพิ่งจะว่างลงนะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด like กด share ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ